คลองสานนี้เคยมีทางรถไฟนะครับ เมื่อครั้งอดีต รถไฟสายปากคลองสานท่าจีนสมุทรสาครนะครับ หลังจากนั้นใช้มา 56 ปีนะครับ สถานีรถไฟปากคลองสานก็ถึงคราวอวสานตามรอยรถไฟสายปากน้ำนะครับ ซึ่งถูกยกเลิกไปก่อนหน้า โดยรางเหล็กยังคงอยู่นะครับ แต่ลาดยางมะตอย ทับไว้ใต้พื้นถนน ในวันนี้ได้เห็นตลาดคลองสานถูกรื้อถอน ความทรงจำของเราก็หวนกลับมา โดยตอนนี้โซนด้านในหมดสัญญาแล้ว สวัสดีครับ วันนี้เดินเดี่ยวทัวร์อยู่ย่านคลองสานนะครับ วันนี้พาทุกคนมาเดินย้อนเวลาหาอดีตกัน แถวคลองสานนะครับผม ก่อนจะไปรับชมช่วยกรุณากดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ ไปเลยครับ เราไปดูพร้อมกันเลยครับ คลองสานนี้เคยมีทางรถไฟนะครับ เมื่อครั้งอดีต รถไฟสายปากคลองสานท่าจีนสมุทรสาครนะครับ เส้นทางรถไฟสายนี้นะครับ เปิดให้บริการประชาชน ใช้งานตั้งแต่วันที่ 4 มกราคม ปี พ.ศ. 2447 นะครับ หรือราวๆ 121 ปีหลังนะครับ โดยพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ รัชกาลที่ 6 ขณะนั้นท่านทรงเป็นพระบรมโอรสาธิราชนะครับ เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ ทรงเปิดเส้นทางปากคลองสานมหาชัย เมื่อวันที่ 29 ธันวาคม 2447 นะครับ หลังจากนั้นใช้มา 56 ปีนะครับ สถานีรถไฟปากคลองสานก็ถึงคราวอวสานตามรอยรถไฟสายปากน้ำนะครับ ซึ่งถูกยกเลิกไปก่อนหน้า เนื่องจากจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์นะครับ เสนอต่อที่ประชุมคณะรัฐมนตรี เมื่อวันที่ 4 พฤศจิกายน พ.ศ. 2502 นะครับ ให้ยกเลิกเส้นทางปากคลองสานวงเวียนใหญ่เพื่อแก้ปัญหาด้านการจราจรติดขัดนะครับ โดยรางเหล็กยังคงอยู่นะครับ แต่ลาดยางมะตอย ทับไว้ใต้พื้นถนน ทุกคนสังเกตดูไหมครับ ตรงบริเวณกลางถนนมีเส้นปะ2เส้นนะครับ นั่นคือรางรถไฟนะครับ ส่วนตัวอาคารสถานีนะครับ ไม่เหลือสภาพเดิมแล้ว หลังจากนั้นนะครับบริเวณที่ตั้งสถานีรถไฟปากคลองสานนะครับในอดีตได้เปลี่ยนแปลงเป็นตลาดคลองสาน และ พลาซ่านะครับ ตลาดแห่งนี้เป็นศูนย์รวมการค้าขายย่านฝั่งธนบุรีนะครับ เป็นที่รู้จักดีของนักช็อปนักชิมนะครับ ด้วยทำเลทองที่มีท่าเรือข้ามไปฝั่งพระนครนะครับผม ครับเรามาดูสภาพณปัจจุบันนี้นะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ นี่ครับสภาพของตลาดคลองสานเมื่อครั้ง ก่อนนะครับ ที่โด่งดังนะครับแต่ตอนนี้น่าจะหมดสัญญาเช่านะครับ โดนรื้อถอนไปหมดแล้วนะครับก็จะเหลืออยู่ในสภาพแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปตรงท่าเรือกันนะครับ ไปดูว่าตรงนั้นเป็นอย่างไรบ้าง
Will you be there for me? Where the sunlight is your eyes. Will you be there for me?
คลองสานพลาซ่าและท่าเรือคลองสานณสถานที่ ความทรงจำดีๆก็เหมือนกับหลายสถานที่ที่มีการเปิดและปิดตัวลงไป สมัยยังไม่มีรถไฟฟ้า และการนั่งเรือข้ามฟาก คือการเซฟเวลาของการเดินทาง จากฝั่งธน ไปฝั่งพระนครได้เร็วที่สุดในยุคนั้น ในวันนี้ได้เห็นตลาดคลองสานถูกรื้อถอนความทรงจำของเราก็หวนกลับมา โดยตอนนี้โซนด้านในหมดสัญญาแล้วและเริ่มรื้อถอนโซนด้านหน้าและท่าเรือ ที่เรามองเห็นอยู่นั้นคือไอคอนสยามนะครับ ไอคอนสยามก็เป็นแลนด์มาร์กอีกแลนด์มาร์กหนึ่งนะครับที่ทำให้ฝั่งธนนี้ มีความคึกคักขึ้นมานะครับผม ส่วนนี้คือเรือข้ามฟากนะครับก็เป็นการคมนาคมอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ ยังไม่หายไปจาก ประเทศไทยนะครับ ที่เรามองเห็นอยู่นั่นคือ River City นะครับ โรงแรมเชอราตันครับ เรือบัว บางรักนะครับตรงนั้น นี่คือมิลเลนเนียมฮิลตันนะครับ ตอนนี้น้ำหลากนะครับ ดูนะครับ น้ำใกล้จะล้นตลิ่งแล้ว โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินเลาะ ตรง ริมแม่น้ำเจ้าพระยานี้ไปนะครับ ว่ามันจะไปขึ้นตรงไหน นี้ก็เป็นพวกบรรดาเซียนต่างๆนะครับ ก็จะมาตกเบ็ดกันบริเวณนี้ หน้าโรงแรม 5 ดาวเลย ว่าอะไรไม่ได้ครับ เพราะมันเป็นที่สาธารณะ สงสัยผมต้องเจออุปสรรคแล้วล่ะครับ เพราะว่าน้ำ ขึ้นมา บริเวณ ทางเดินเลยครับ ไปไม่ได้แล้วต้องถอยแล้วครับ ตรงนี้คือ บริเวณห้างไอคอนสยามนะครับ เป็นท่าเรือของไอคอนสยาม โอเคนะครับ เราเดินกลับดีกว่า เพราะว่าไปไม่ได้ เนื่องจาก น้ำ โอ้โห เป็นคลื่นมาเลยครับ โอเคครับ กลับไปตรงที่เดิมเราดีกว่า ตลาดคลองสานในอดีตนะครับ ปิดตัวลงถาวรปลายปีพ.ศ. 2564 นะครับ เนื่องจากหมดสัญญาเช่ากับการรถไฟแห่งประเทศไทย ปัจจุบันนะครับกำลังจะถูกพัฒนา เป็นโครงการ มิกยูสริมแม่น้ำเจ้าพระยา เพื่อสร้างเป็นแหล่งท่องเที่ยว และอาคารพาณิชย์ แห่งใหม่ ครับผม ผมอยากให้ทุกคนดูร่องรอยของรางรถไฟนะครับ บนพื้นนี้ ยังอยากให้เห็นนะครับนี่ครับเส้นปะสองเส้นนี้ครับคือทางรถไฟเก่า นี่ก็เป็นโรงพยาบาลตากสินนะครับ สินนี้ตั้งอยู่ใกล้ๆกับสถานีรถไฟฟ้าคลองสานนะครับ หลังจากสถานีรถไฟถูกยกเลิกนะครับ เมื่อปีพ.ศ. 2502 คณะรัฐมนตรีมอบให้กระทรวงมหาดไทยดำเนินการ และเทศบาลนครธนบุรี มีความประสงค์ ใช้ต้นทางสร้างถนนรถยนต์ ถนนนั้นมีนามว่าถนนเจริญรักษ์นะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามเดินเดี่ยวทัวร์นะครับ วันนี้ขอจบคลิปเดินเดี่ยวทัวร์ที่บริเวณถนนเจริญรักษ์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ